สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ เอ๊ะ ถ้าเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ก็ต้องมีการทดลองใช่ไหมคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมเอ่ยว่า Teacher โมเนี่ยจะพาเด็กๆทดลองในเรื่องอะไร ถ้าอยากไปดูกันแล้วนะ one two three ไปดูกันเลยค่ะ และในวันนี้ Teacher โมก็จะพาเด็กๆมาทดลองภูเขาไฟลาวากันนะคะ อุปกรณ์ของ Teacher โมก็จะมี 1. ภูเขาไฟจำลอง 2. ซันไลต์ 3. สีผสมอาหาร 4. เบกกิ้งโซดา 5. น้ำส้มสายชู การทดลองจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ Teacher โมก็จะเทซันไลต์ลงไปในภูเขาไฟของเรานะคะ เทลงไปเลย แล้วลำดับต่อไป Teacher โมก็จะเทเบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ชืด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  พอแล้วนะคะ แล้วต่อไป Teacher โมก็จะเทสีผสมอาหารลงไปแล้วนะคะ วันนี้ Teacher โมใช้เป็นสีผสมอาหารสีแดงนะคะ แต่ที่เวลาที่เด็กๆเนี่ยจะทดลองเด็กๆจะเอาสีอะไรก็ได้นะคะ เอาตามใจชอบ เอาสีที่เด็กๆชอบนะคะ เราจะเทลงไปแล้วนะ 3 4 ชุด Teacher โมจะใช้หลอดคนสิ่งที่เราเทลงไปให้เข้ากันก่อนนะคะ คนคนคน คนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คนเสร็จแล้ว เฮ้ย ถึงลำดับสุดท้ายแล้ว Teacher โมจะเทน้ำส้มสายชูลงไป มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นเทลงไป เทลงไป เทลงไปแล้วนะ เทลงไปแล้วนะ ว้าว ภูเขาไฟลาวาปะทุแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ดูการทดลองของ Teacher โมแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกกันไหม ถ้าเด็กๆดูแล้วให้เด็กๆไปทำตาม Teacher โมกันนะคะ แต่อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือรูปภาพมาฝาก Teacher โมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในการทดลองหน้านะคะ บ๊ายบาย